ใบเหลือง
อ๋อตรงนี้ครับที่มีเสียงเฮกันอยู่ จะมีของแถมครับ แต่ มาประท้วงนี้ก็เวลามันเดินไปเรื่อยแล้วโอ้เรียบร้อยครับโตติ
โอ
แม่เห้ลืองแดงครับแบบนี้ ตอนแรกที่เห็นว่าจังหวะเหลืองสองเลยไปโดนอะไรนะครับไม่ทำอะไรแต่ว่าโอ้โหแล้วต้องแยกออกมาครับไม่งั้น จะหนักกว่าเดิม
คือเป็นเรื่องของการหงุดหงิดการตัดสิน มาตลอดอยู่แล้วนะครับดาเนียล โตติครับ ทั้งสองเหลืองเลยก็ว่าได้
นี่ครับไปดูโตติทำอะไร โอ
โอ้
แม่
้
ไป เตะบอลใส่ที่ซองโดครับแม่
คือแปลไม่แรงแต่ว่ามันก็ตามกฎอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับก็เสียมารยาทนะครับ
เรื่องของ ใช่ครับ
แฟนพันธ์แท้บวก10บอลไทย กดถูกใจ เข้าไปที่กำลังติดตาม แล้วกดที่เห็นโพสต์ก่อนไว้เลย